ตู่เป็นเด็กที่ไปโตที่อเมริกา แต่ว่าทำไมถึงชอบวัฒนาพาณิชย์
ไม่กินตอนกลับมาแล้วแล้วก็มาเจอ
พอกลับจากอเมริกา อ๋ อ
จริงๆเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวมีผัดนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็จะมีขายแบบตัวเดียวอันเดียวตุ๋นใช่ป่ะ
อ่า
จัว
อันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ คือนัทรู้ใช่ไหมว่าไอ้กล้องเนี้ยมันถ่ายออก OB แล้ว
โอ้ไลฟ์ด้วยดีกว่า
มันมีหลายอย่างมันมีแพะด้วยเราไม่เคยกินเลยไม่เคยคิดอยากกินเลยจนมีวันหนึ่งเขารู้ว่าเราป่วยแล้วนุชไปสั่งเขาเห็นเหมือนเราโพสต์ว่าเราไม่สบายตอนช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยส่งมาให้ตัวเดียวอันเดียวกระอักกระอ่วนมากเลย
อืม
จริงๆแล้วครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่แย่เลยมันคือเอ็นที่แบบ
โอเคคุณยิ่งอธิบายยิ่งแย่
ผมว่าใครที่ชอบสั่งแบบพวกเอ็นแก้วเอ็นอะไรเงี้ยครับมีสิทธิ์ที่จะได้ part แบบนี้ไปบ้างมันคล้ายๆกันแล้วบางทีสั่งเอ็นนะเนี่ยมันแจมมาด้วย
มันแยกไม่ออกบางทีวางใกล้ๆกัน
รอ
ใช่มันแยกไม่ออก
เมื่อไหร่มันจะข้ามหัวข้อนี้